นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าท่าน
ครับ
ท่าน
สมคิดค่ะท่านสมคิดเชื้อคง
สมคิดเชื้อคงนะครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
โฆษก
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมครับท่านผู้
กรรมาธิการ ครับผม
ค่ะ
ฟังครับ
ท่านสมคิดครับ ตอนนี้การเรียกร้อง อันนี้เข้าประเด็นเรียกร้องเลย เพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์ยุทธพรมาพูดถึงเรื่องของการทำงานใน
อืม
ค่ะ
กรรมาธิการแล้ว
ครับ
ในประเด็นของการเรียกร้องอย่างมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ครับ
ท่านสมคิดมีความเป็นไปได้ไหมประเด็น
ว่ายังไงนะครับ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองอะค่ะ ที่เมื่อวานนี้ที่
มีการเรียกร้องไว้ครับ
ในกลุ่มของกลุ่ม
ทะลุฟ้า
ทะลุฟ้ามายื่นกรณี
ทะลุฟ้า
อ่า
ของบุ้งเนี่ยค่ะ คือโดยยกตัวอย่างเคสของกลุ่มของคุณบุ้ง
ครับ
อืม
ทะลุวังเนี่ยที่อยากจะให้ทางรัฐบาลพรรคแกนนำก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความชัดเจนในเรื่องของการให้
นิรโทษกรรม
ให้นิรโทษกรรม
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อืม ตอนนี้มีความคืบหน้าไหมครับท่าน
ตรง
ฟังฟังมันขาดขาดให้หาย
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอาจารย์
เอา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 ใหม่นะครับคุณเข้ม
ครับ
โอเค
มาใหม่นะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวโทร
โอเค
โทรใหม่ทำไมมันหาย
โทรหาท่านท่าน ท่านสมคิดใหม่
เดี๋ยวติดต่ออีกรอบ
อาจจะสัญญาณ
โทรโทรโทรไปยังไงตรงนั้น
หนึ่ง
ตรงนั้นอะ
ครับ
อืม
ตรงเมื่อกี้ของอาจารย์ยุทธวันทำไมมันติดแป๊บนึง
ครับได้ยินชัดไหมครับ ท่านสมคิดครับ
เอาชัดแล้ว
อ่า
โอ
ชัดแล้ว
โอเคครับ
โอเค
เคชัด
ท่าน
ได้แล้ว
แล้วค่ะ
ท่านครับ เอ่อ ประเด็นที่อยากถามก็คือเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มีการเรียกร้องจากกลุ่มเรียกร้องที่ไปยื่นที่สภาเมื่อวานและที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
ค่ะ
ครับ
ท่านก็ไปรับทั้งสองที่ ปรากฏว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้ว มีความเป็นไปได้ไหมครับ ท่านที่จะมีการนิรโทษกรรมให้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เอ่อเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
พูดถึงบ้างแต่ว่ายังไม่ไม่รวมมาทั้งหมด
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่อาจารย์ยุทธพรรวบรวมนั้นยี่สิบห้าฐานคดีความผิด
ค่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยหนึ่งหนึ่งสองให้ชัดเจน
อ่
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งไป
า
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เกิดมาหลายเรื่องเช่นจะตั้งกรรมธิไอจะตั้งอนุจะตั้งกรรมการนิรโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าแยกออกมาแล้วมา ถ้ามันเป็นปัญหาก็ยื่นสู่สู่กรรมการชุดนี้ไหม
ครับ
กำลังคุย ก็เรียนเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านว่า
อืม
เอ่อเรื่องนิรโทษเรื่องอะไรต่างๆยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้ข้อสรุป
ครับ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แต่ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ
อืม
ก็คิดว่าอีกสักสองอาทิตย์น่าจะได้คุยกันเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
รัฐบาลมีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นนะครับท่าน
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยฮะ
ของของใครฮะ
ในภาพรวมของกฎหมายครับ
ผม ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ คุณสมคิดคะได้ได้ยินไหมคะ
ว่ายังไงนะ
ก็คือจุดยืนของรัฐบาลนะคะ
ได้ยินดิ
ก็คือตอนนี้ที่มีการเรียกร้องขึ้นมาใหม่ในเรื่องให้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะให้นิรโทษ
อืม
คือ
กรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะค่ะ
อืม
จุดยืนของรัฐบาลเรื่องนี้คือยังไงคะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้รัฐบาลเนี่ย
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้หรอกเพราะ
ค่ะ
อืม
รัฐบาลเนี่ยให้ให้แม้พรรคเพื่อไทยเป็นตัวเดินเรื่อง
ค่ะ
เอ่อนิรโทษกรรม
ครับ
แล้วก็หลายฝ่ายมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ความเห็นอย่างไร รัฐบาลก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งเพราะนั้นวันนี้รัฐบาลก็เปิดช่องให้กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้แหละ
ครับ
เสนอความเห็นไป
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นรัฐบาลยังยังไม่ได้สรุปอะไรเลยต้องรอรอรอกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ผ่านสภา
อืม
แล้วเสนอเข้าไปสู่รัฐบาลครับ
ค่ะก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าทางคณะกรรมาธิการชุดนี้เสนอเข้าสู่สภานี้คนที่จะเป็นตัวชี้เนี่ยคือเสียงในสภาใช่ไหมคะคุณสมคิด
อืม
ไม่ไม่ครับเรื่องนี้เป็นเป็นกรรมาธิการศึกษาเอ่อกรรมาธิการศึกษาธรรมดา
อ่าก็ส่งให้รัฐบาล
ก็อาจจะไม่ได้โหวตเลยอาจจะใช้เอ่ออาจจะใช้เรื่องเรื่องของเอ่อข้อบังคับที่แปดสิบแปดให้เห็นชอบร่วมกันแล้วส่งส่งต่อไปยังรัฐบาลเพียงแต่
อ่า
อืม
ว่าหลายฝ่ายอาจจะมีข้อสังเกตเข้าไปในกรรมการศึกษาชุดนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
กรรมการการศึกษาชุดนี้เนี่ย หลายพรรคที่เข้ามาผมเชื่อว่าไม่มีการโหวตอีก
ครับ
ค่ะ
อืม
มีแต่ว่าให้เสนอความเห็นและข้อสังเกตของสภาผู้แทน
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่ากฎเอ่อเพราะเอ่อเรื่องเรื่องญัตติแบบนี้จะไม่โหวต
ค่ะ
อืม
เพราะทุกพรรคเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วมีหน้าที่แค่ผ่านสภาเสนอความเห็นแล้วส่งไปยังรัฐบาล
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือเสมือนว่าจะมีเป็นแนวทางออกมาประมาณนั้นใช่ไหมเป็นแนวทางเสนอ
เป็นในทางเสนออยู่แล้วเพราะว่ากรรมาธิการชุดนี้ไม่ได้ออกกฎหมายนะ
ครับ
ค่ะค่ะเป็นแค่ศึกษา
เดี๋ยว ต้องเข้าใจก่อนว่าศึกษาให้เสร็จ
ค่ะ
อืม
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งรัฐบาลรับไปจะทำเป็นกฎหมายเลยหรือไม่
อืม
สองแต่ละพรรคเสนอได้เลย
ครับ
ค่ะ
ตามข้อคิดเห็นเอ่อตามข้อข้อเอ่อของกรรมาธิการชุดนี้เพราะนั้นมันออกมาสองทางรัฐบาลทำ
อืม
หรือ
ให้พรรคการเมือง
เอ่อพรรคทุกพรรคส่ง
ค่ะ
อืม
แต่แต่แนวโน้มอ่าคุณสมคิดคะถามนิดนึงว่าแนวโน้มความคิดเพราะว่าในคณะอ่ากรรมาธิการชุดนี้คือมีมีตัวแทนทุกฝ่ายอ่ะแนวโน้มก็คือทุกฝ่ายอ่ะที่มาคุยกันเนี่ยเขาเขาเห็นด้วยไหมคะกับถ้าจะต้องนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะค่ะ
อืม
เอ่อมีบางมีบางท่านไม่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็ชัดเจน
อืม
ครับ
ก็ก็คงไม่บอกว่าใครเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในกรรมาธิการ
แต่ว่าเป็นจุดยืนที่เขาประกาศกันอยู่แล้วก็คือรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันมันก็จะมีบางท่านไม่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
หลายท่านเห็นด้วยเหล่า
อืม
ค่ะ
นี้ ก็ยังไม่สรุปผมก็เชื่อว่า
อืม
สุดท้ายอย่างไรเรื่องนี้เนี่ย อาจจะถึงขั้นลงมติ
อืม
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 ว่าว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือจะทำในในกรรมาธิการในคณะที่เป็นเป็นอาจารย์ยุทธพรเสนอเรื่อง
อ๋อเป็นคณะอนุ
อืม
กรรมการ กรรมการนิรโทษกรรม
ครับ
แต่โดยความเห็นส่วนตัวผมนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นด้วยเรื่องกรรมการนิรโทษกรรม
ค่ะ
เฉพาะคดีที่ เปราะบางคดีที่มีมีเงื่อนไขละเอียดอ่อนยก
ค่ะ
อ่า
ตัวอย่างก็คือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ส่วนฐานคดียี่สิบห้าคดีมันชัดเจนแล้วมันนิรโทษโดยกฎหมายถ้าจะออกมา
อืม อืม
ในฐาน
อืม
อืม
คดีก็เหมือนเป็นบัญชีแนบท้ายทั้งหมดอะไรยี่สิบห้าคดีมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งหนึ่งสองนั่นน่ะโดยความรู้สึกผมเนี่ยถ้าใครหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยให้ไปสู่กรรมการชุดนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าซึ่งซึ่งผมว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ต้องยอมรับว่าบางท่านบางคนที่เคลื่อนไหว ก็มีทั้งอาฆาตมาตร้ายมีทั้งดูหมิ่น
ค่ะ
อ่า
บางท่านเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าน้องๆบางคนเด็กๆบางคนก็เหมือนผมพูดตลอดเหมือนทำปืนลั่น
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มพูดกันไปโดยไม่เข้าใจ
ค่ะ
อืม
หลายท่านที่ผมไปพบเนี่ย มารู้ทีหลังว่าตัวเองโดนหนึ่งหนึ่งสองซึ่งก็ก็ไม่ทราบรายละเอียด
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองสามกลุ่มที่คิดเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ผิดหรือผิดทั้งหมด
อืม
ค่ะ
อืม
แปลว่าทุกฐานคดีของหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถ้าให้กรรมการดูเนี่ย
ครับ
อะไรที่เป็นเจตนาดูเจตนา
อื
ดู
อืม
ม
ดูหลักฐานก่อนว่าครับเด็กๆที่พูดเนี่ยเจตนาล้มล้างเจตนาอะไรหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
อาฆาตมาตร้ายหรือเปล่าผมอยากให้เป็นประเด็นตรงนี้ว่าอย่างน้อยๆอย่าทิ้งไปเพราะว่า เด็กๆมันมันเด็กๆนี่กำลังเด็กๆอยู่อนาคตเขามี
อ่า
ค่ะ
อืม
เขาอาจจะอาจจะอย่างที่ผมพูดอะปืนลั่นพูดไปเรื่อยเพื่อนพาพูดอะไร
ครับ
ค่ะ
ต่างๆมันต้องดูดูกรอบคดี
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่จะไปยกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเสียหายอีกเพราะว่า คุณเคนต้องยอมรับนะว่า
ค่ะ
คดี มันมีหลายคดีเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนที่จะอยู่ในนโยบายนี้ที่อยู่
อืม
ค่ะ
ในนิรโทษ
ครับ
ถ้าเกิดคนสองร้อยคนทำให้มันตกไปเนี่ย มันเสียดายที่เราท
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่
ำมันต้องเสียดายนะครับบางเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมพูดตลอดว่าเราอยากได้น้ำเต็มแก้วมันไม่ได้อะ
ครับ
ค่ะ
มันอยากจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแก้วน้ำเราจะกินไหม
อืม
หรือเราจะเททิ้งทั้งแก้ว
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยผมว่าทุกฝ่ายต้องไปคิดให้ดีให้ละเอียด
ค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้น้ำเต็มแก้วเราอาจจะพร่องบ้าง
อืม
ถามว่าเราดื่มไปก่อนไหม
ค่ะ
อืม
อืม
อ่า
ก็อย่าง
เราดื่มไปก่อนไหมหรือเราจะทิ้งทั้งแก้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันมันคงคุยกันอีกพอสมควร
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางอนุของอาจารย์ยุทธพรเนี่ยเขาก็เรียบเรียงคดีมาอย่างดีเลย
ค่ะ
อ่า
เรียกว่าหลายอ่านออกมาเนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่นิรโทษกรรมเนี่ย
อืม
ครับ
ที่เป็นระบบมากที่สุด
ค่ะ
อืม
ครับ
ท่านครับแต่ก็เกิดคำถามว่าอ่ะอย่างรอบที่แล้วตอนยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยเคยไปไม่ถึงฝันทีหนึ่งละ
ค่ะ
อืม
รอบนี้คิดว่าจะได้ประสบความสำเร็จไหมครับในรัฐบาลนี้
มัน เออผมมั่นใจว่าทุกพรรคเนี่ยเข้ามาเนี่ยช่วยกันรอบที่แล้วเราไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้
ครับ อืม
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 รอบที่แล้วคือฝ่ายรัฐบาลเสนอ
อื
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคนคัดค้านบ้างอะไรบ้างงวดนี้
ม
ค่ะ
เนี่ยถึงตั้งเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ศึกษา
อ๋อเพราะทุกฝ่าย
เพื่อที่จะไปเขียนกฎหมายออกมา
ครับ
เรียนนะครับว่ากฎหมายเขียนไม่ได้ยากเย็นนะครับ
อืม
อ่า
ค่ะ
ผมก็คุยกับฝ่ายกฎหมายของพรรคเขาก็จบแล้วล่ะเขาก็เขียน
ครับ
เขียนไว้พอสมควร
ค่ะ
อืม
ผมก็มี เพื่อนๆ ที่ทำงานกฤษฎีกา
อืม
เขาก็ไม่ได้ยากนะครับเขาก็เตรียมถ้านโยบายรัฐบาลจะเอาตูมเนี่ยมันทำได้เลย
ครับ
หรือรัฐบาลไม่เอาฝ่ายสภาสสเอาทั้งหมดสภาเอาทั้งหมดรัฐบาลก็ไม่ได้ขัดข้องนะผมมองนะ
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะรัฐบาลก็อยากอยากทำเรื่อง
อืม
เอาพูดถึงเลยว่าการนิรโทษมันก็เหมือนการปลองดองมันก็เหมือนการหันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเราเลิกทะเลาะกันได้ไหมถอยคนละสามสี่เก้า
ครับ
ถอยคนละสองสามเก้าแล้วมาเจอกันตรงกลางแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ครับผม
ค่ะ
อืม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ท่านสมคิด
ค่ะ
ครับ
ับ
ครับ
ท่านสมคิดค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ